พระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบสอง ข้าแต่พระเจ้า ขอประทานความยุติธรรมของพระองค์แก่กษัตริย์องค์นั้น และความชอบธรรมของพระองค์แก่ราชโอรส กษัตริย์จะพิพากษาประชากรของพระองค์ด้วยความชอบธรรม ให้ความยุติธรรมแก่ผู้ทุกข์ลำเค็ญ ขอให้ภูเขา นำความมั่งคั่งมาสู่ประชาชน เนินเขา ให้ผลผลิตแห่งความชอบธรรม ขอให้ท่านปกป้องผู้ทุกข์ลำเค็ญในหมู่ประชาชน และช่วยกู้ลูกหลานของผู้ยากไร้ ขอให้ท่านบดขยี้คนที่ข่มเหงรังแกเขา ขอให้ท่านยืนยงดังดวงอาทิตย์ ดังดวงจันทร์อยู่คู่ฟ้า คือตลอดทุกชั่วอายุคน ขอให้ท่านเป็นเหมือนฝนที่ตกลงมารดทุ่งหญ้าโล่งเตียน เหมือนสายฝนที่รดผืนแผ่นดิน ผู้ชอบธรรม จะเจริญรุ่งเรืองในรัชกาลของท่าน มีความผาสุกรุ่งเรืองไปจนกว่าดวงจันทร์จะดับสูญ ขอให้ท่านครอบครองจากทะเลฟากหนึ่ง จดทะเลอีกฟากหนึ่ง จากแม่น้ำนั้นจนสุดโลก ขอให้ชนเผ่าต่างๆในถิ่นกันดารหมอบกราบท่าน ศัตรูของท่าน จะสยบลงคลุกฝุ่น ขอให้บรรดากษัตริย์แห่งทารชิต และแห่งหมู่เกาะทั้งหลาย นำเครื่องบรรณาการมาถวายท่าน เหล่ากษัตริย์จากเชบาและเสบา จะนำของกำนัลมาถวาย ขอให้เหล่ากษัตริย์มาน้อมคำนับท่าน ประชาชาติทั้งปวงจะมาปรนนิบัติท่าน เพราะท่าน จะช่วยกู้คนยากไร้ผู้ร้องทุกข์ ช่วยเหลือผู้ทุกข์ลำเค็ญ ซึ่งไม่มีใครช่วย ท่านมีใจสงสารผู้ที่อ่อนแอและขัดสน และช่วยชีวิตผู้ยากไร้ลำเค็ญ ท่านจะช่วยเขาให้พ้นจากการกดขี่ข่มเหง และจากความทารุณโหดร้าย เพราะโลหิตของเขา มีค่าในสายตาของท่าน ขอให้ท่านอายุยืนนาน ขอให้มีผู้นำทองคำจากเชบามาถวายท่าน ขอให้มีผู้อธิษฐานเผื่อท่านตลอดไป และอวยพรแก่ท่านตลอดวันเวลา ขอให้ข้าวอุดมทั่วแผ่นดิน แม้บนยอดเขาก็ยังชูรวงแกว่งไกวไปมา ขอให้พืชผลงอกงามดังเลบานอน ขอให้เจริญงอกงามดังหญ้าแห่งท้องทุ่ง ขอให้นามของท่าน เลื่องลือตลอดกาล และยั่งยืนดังดวงอาทิตย์ มวลประชาชาติจะได้รับพรเพราะท่าน และพวกเขาจะเรียกท่านว่าผู้ได้รับพระพร ขอถวายสรรเสริญแด่พระเจ้าพระยาเวห์ พระเจ้าแห่งอิสราเอล พระองค์ผู้เดียวทรงกระทำพระราชกิจอันมหัศจรรย์ ขอถวายสรรเสริญแด่พระนามอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ตลอดนิรันดร์ ขอให้ทั่วโลกเต็มไปด้วยพระเกียรติสิริของพระองค์ อาเมน และอาเมน จบคำอธิษฐานของดาวิดบุตรเจสซีเพียงเท่านี้